สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี ท่านผู้ติดตามและผู้ ติดตามรับชม เหมือนเดิมครับ ลุงเหน่งบ้านสามน้ำ ออกปฏิบัติหน้าที่ ออกปฏิบัติภารกิจ <laughs> ภารกิจอะไรนะ เรียกภารกิจกำจัดความจน นะพอมีเวลาก็ ออกมาทำมาหากิน กำจัดความจนกัน ที่ได้มาสวยๆมาสองตัวแล้ว ว่าจะไม่ถ่ายเอ๊ะเห็นมันกุ้งมันติดดีก็เลยลองดูสักหน่อย ไม่ใช่พอเอาจริงแล้วมันไม่ติดนะ ขายขี้หน้ายับ ก็พอมีตัวให้ได้ยกกันบ้างแหละ มาดูกันว่า ลุงเหน่งจะยกได้สักกี่ตัวดูดิมันดึงใหญ่เลย พวกนี้กุ้งเล็กๆนั่นแหละลากกระตุกกระตุกเนี่ย น้ำมันเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรง เมื่อเช้าออกมารอบแล้วได้ไปชุดหนึ่ง ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ บ่ายนี่จะบ่าย 3กว่าแล้วมั้ง ลองดูใหม่ เผื่อจะดี มันต้องดีเข้าสักวันกันนะ ตัวเล็ก เหยื่อหมดที่ยังไม่รู้ดูเหยื่อหน่อย บางทีเราก็ต้องคอยเช็คเหยื่อเหมือนกันนะ เหยื่อมีเวลายกก็จะรู้สึกได้ เหยื่อหมดเวลายกก็จะรู้สึกได้เหมือนกัน ต้องคอยตรวจคอยเช็คดูบางทีแรงดันน้ำมั่งแรงหนัก ความหนักหน่วงของตะกั่วมั่งมันก็เลย บางทีก็อาจจะ คลาดเคลื่อน เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้สึกสัมผัสที่มือเราเนี่ย แต่ถ้าเป็นกุ้งฝอยง่าย ถ้ากุ้งฝอยยังอยู่ในเบ็ดนะยกขึ้นมามันจะลาน้ำมันจะหน่วงๆนิดๆแต่ถ้ากุ้งฝอยหมด มันก็จะเบาเลย อันนี้เป็นไส้เดือนด้วยก็ สัมผัสยากหน่อย ดูที่จะได้กี่ตัว ท่านผู้ชมจะได้เห็นหรือเปล่า ได้ยกกุ้งเนี่ย เพราะว่านานๆกว่าจะกินสักตัว ต้องคอยกดชัตเตอร์มัน มาแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่ กว่าจะได้ตัว อ้าว โถสโมซะหน่อยหลุดไปแล้ว หลุดไปซะแล้ว กว่าจะเจอสักตัวหนึ่ง กะจะได้โม้ซะแล้ว ไม่ได้โม้ซะแล้ว อดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ตัวกำลังดีเลย กำลังย่างเลย เกี่ยวหนวดขึ้นมานี่ มันจะติดก็ติดง่ายๆเลย หนวดมันจะไม่มีกุ้งก็เงียบสนิท เห็นไหมเนี่ยไซส์ดีซะด้วยเนี่ยกินเต็มปาก เนี่ยถ้ากินยังไงมันก็ติดนะติดง่ายด้วยยกง่าย แต่ถ้ามันไม่กินบางทีมันก็ไปติดหนวดอย่างเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ย ติดหนวดมั่งติดอะไรนะแผงครีบมันมั่ง ตรงใกล้ๆกับกีแหลมๆมัน ติดมั่วหมด นี่ดูแล้วกุ้งมันตัวยังสะอาดเนี่ยมันคงจะลอกคราบแล้วก็เปลือกแข็งได้ไม่นานเนี่ย น่าจะสัก2 อาทิตย์ มันถึงได้เหมือนกับว่ากินมั่งไม่กินมั่งอ่ะ กิน 50% ถ้ามันกินถึงเวลาที่มันกิน 100% เนี่ยทุกตัวต้องกินอย่างเงี้ยมันก็จะได้เยอะ อย่างนี้ก็ต้องลุ้น บางตัวก็ไม่กินแต่บังเอิญไปอยู่ในระยะของเบ็ด หมายถึงเอาเหยื่อเข้าไปกอดไว้ห่วงอะไรประมาณนี้ จังหวะเรายกพอดีมันก็ไปเกี่ยวขามั่งหนวดมั่ง แล้วแต่มันจะเกี่ยวอะเพราะทรงเบ็ดมันเป็นไปลักษณะแบบนั้น มันก็จะไปเกี่ยวสเปะสปะทั่วหมดอะ ทรงอื่นมันก็เกี่ยวนะแต่นี่ว่าด้วยระยะที่มัน หน้าเบ็ดกับตูดเบ็ดมัน เหมือนกับมันห่างกันนะมันไม่ balance กัน มันก็เลย ไม่สามารถที่จะเกี่ยวติดขึ้นมาได้ นอกจากว่ามันไปค้ำพอดี ไปค้ำหน้ามันพอดีเนี่ยเกี่ยวถึงจะติดขึ้นมา เบ็ดตัวเบ็ดหนึ่งต้องอาศัย แรงดันน้ำด้วย แรงดันน้ำแล้วก็วิธียก มันก็มีหลายวิธีอะแต่จะไปยกแบบช่างมันยาก นอกจากกุ้งมันจะกินติดอยู่แล้ว อันนี้ยกมั่วๆยกสุ่ม กะว่าถ้าไปสเปซสปาไปเกี่ยวโดนตรงไหนก็ติดนะ แต่ต้องตัวเบ็ดคมๆหน่อยนะ เบ็ดทื่อก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน นี่ไม้ตรงแล้ว ต้องดูมันดูเกสรเบ็ดด้วย หรือวิธีใช้นิ้วเราเนี่ย ตั้งให้ตรงๆแล้วเบ็ด ลองลากดู ระหว่างหน้าเบ็ดกับตูดเบ็ดต้องให้ชิดกับนิ้วเรา แล้วลองลากดู ถ้ามันยังเกี่ยวอยู่ก็แสดงว่าใช้ได้ ยังคมอยู่ถ้ามันไม่เกี่ยวมันแบบกระดุกกระดุกกระดุกอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่ติดอ่ะจะติดก็ไม่ติดอย่างเงี้ย นะเปลี่ยนตัวเบ็ดได้เลย เพราะว่าเกสรมันล้มไปแล้ว เกสรมันทื่อ ว่าจะไม่กดถ่ายแล้วเอาซะหน่อยนะ ว่าจะไม่ถ่ายอยู่แล้ว เอาซะหน่อย ต้องย้ายแล้วไม่ไหวตัวเล็กมันเยอะ เล็กเกิน ต้องย้ายไปตรงอื่น ขยับไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆ ขยับเดินหน้าไปประมาณ6 เมตร เจอแต่ตัวเท่านี้เนาะ ใหญ่กว่านี้ไม่มีหรือไง ไปไหนกันหมดเนี่ย ถ้าเจอไซส์นี้สักตัวสองตัวก็ต้อง ย้าย ลองเข้าไปข้างในดู ใกล้ๆตลิ่งหน่อย ใกล้ฝั่ง อันนี้อยู่ห่างจากฝั่งประมาณ 50-60 เมตรได้ โอ้มีแต่ตัวเล็กๆดูดิ มาอีกตัวแล้ว แต่ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ลุงเหน่งชอบตัวเล็กๆนะ เวลาย่าง ตัวเล็กๆมันจะ เนื้อมันเหมือนกับว่าเนื้อมันเยอะ ตัวมันเล็กเปลือกมันบาง สองแล้วนะ น่าจะมีตัวใหญ่อยู่มั่งแหละ แต่ตัวใหญ่มันคงจะยังไม่กินละมั้ง ส่งตัวเล็กมาก่อน <laughs> ส่งทหารเอกมาก่อน ทหารเอกเด็กตมอเล่ไปแล้ว นี่ดึงใหญ่กระตุกใหญ่เลย นี่คันนี้กระตุก เนี่ยอยู่อีกแล้วเนี่ย มันมีแต่ตัวเล็กๆนิ้ว ตัวใหญ่ไปไหนเบิร์ด ตัวใหญ่มันเข้าข้างหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราดูสักแป๊บนึงก่อนเผื่อไม่แน่หรอก เนี่ย รุ่นเนี้ยเอาไปย่างกินอร่อย สำหรับลุงเหน่งนะสำหรับคนอื่นอาจจะเล็กไป แต่อย่างเงี้ยลุงเหน่งก็ไปขายโล200ไซส์เนี้ยเขาเรียกกุ้งตกไซส์ มันนี่ก็ประมาณ5ตัวขีด4ตัวขีดอะไรแบบเนี้ย แต่ที่ลุงเหน่งขายมันขาย3ตัวขีด2ตัวขีด3ตัวก็ขีดกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันคนละไซส์กัน ถึงจะเรียกว่ากุ้งตกไซส์แบบเนี้ย แต่หารู้ไหมเนื้ออร่อยนะ เดี๋ยวถ้ายังได้แต่ตัวเล็กๆนี้ก็ต้องย้ายเข้าข้างในแล้ว เก็บเบ็ดน่าจะย้ายยังติดขึ้นมาอีกตัวอีก น่าจะไซส์เดียวกันหมดแล้วมั้งเนี่ย น้ำเริ่มแรงเนาะ เดี๋ยวจะย้ายเข้าไปข้างในแล้ว ไซส์เดียวจริงๆด้วย ย้ายไปข้างในหน่อย หากุ้งตัวใหญ่จะเจอมั่งเปล่าไม่รู้ อยู่นอกเจอแต่ตัวเล็กๆ ย้ายไปย้ายมา มาจุดที่5แล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยจะได้กุ้ง เดี๋ยวดูนะว่ากุ้งตัวแค่ไหน <laughs> มาแล้วดูดิ ตัวแค่นี้ โอ้โหอยู่สนามลึกเลย ดูดิตัวเท่ากระเปียก มันมีนะกุ้งแต่มันมีตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด ไม่เจอเลย บางวันก็เจอบางวันก็ไม่เจอแต่ส่วนใหญ่จะไม่เจอมันตัวใหญ่ เจอแต่ตัวเล็กเนี้ย แล้วก็ไซส์ กุ้งตกไซส์ มีไซส์พอที่จะไปขายได้ราคาก็น้อย ไม่เหมือนเดิมละ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีเปล่าในจุดที่5แล้วเนี่ย ไล่ลงมาเรื่อย ทีละ5 เมตร6 เมตรทีละ10 เมตร20 เมตร ไล่ลงมาดูยัน มาตรงนี้แล้วอ่ะ ตรงนี้ลึกแล้ว ลึกมากด้วย แต่ที่ตกที่แรกนู้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ7 เมตร อันนี้น่าจะ มากกว่า10อาจจะถึง10 12 13 เมตรนะแถวนี้ ก็ถือว่าลึกแล้ว บวกกับแรงน้ำแรงดันน้ำแล้วก็น้ำมันไหล ก็จะ ทำให้ปล่อยสายไปยาวหน่อย ถ้าแรงมากตะกั่วเอาไม่ไหวก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างใน นี่ตะกั่วมันยังเอาอยู่เนี่ย กุ้งมันมีตัวนะมันไม่กินนะเนี่ย เจอแต่ตัวเท่านี้เนาะ แต่ตัวนี้ไซส์ได้อยู่ นี่ยังโหติดหนวดเนี่ยเห็นไหมมันไม่กินเนี่ย นี่ไซส์ใหญ่กว่านี้มันไปไหนกันหมดเนี่ย หายไปเลยเนี่ยไอ้ไซส์ใหญ่กว่านี้ น้ำมันดันกันนะเนี่ย น้ำข้างบนกับน้ำข้างล่างมันดันกันอยู่นะ ปกติน้ำข้างล่างมันกำลังหยุดแล้วแหละ วิ่งกันไม่เลิก สงสัยจะต้องพอแค่นี้ก่อนละมั้งท่านผู้ชม รู้สึกว่ามัน ไม่เจอตัวใหญ่เลยอ่ะ เนี่ย ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย อีกสักตัวที่ อีกสักตัวนึงพอ อาจจะเจอตัวใหญ่ แม่ว่าเข้าไปนั่น ย้ายมา จุดนี้จุดที่7แล้ว น้ำมันตายคือน้ำมันดันกันข้างบนข้างล่าง ก็เลยเนี่ยข้างบนไหลอ่อน ข้างล่างหยุด มันก็เลยงงๆอยู่เนี่ย กุ้งก็คงงงไปด้วยอ่ะ ก็เลยหยุด หยุดเหมือนกัน เดี๋ยวอีกตัวนึงพอละ ไซส์เดียวกันหมดเลยพอแล้วตัวซ้าย ไซส์เดียวกันหมดเลย กุ้งย่างย่างกุ้ง เดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่เด้อ ก่อนเลิกก่อนเลิก เอาหน่อย นี่ก่อนจะเลิก ต้องจับดีๆมันหนีบเอา หนีบเจ็บไอ้หมอเนี่ย ก่อนจะเลิกเอาซะหน่อย นี่ ก่อนเลิกก่อนเลิก โอเคไว้คลิปหน้าเราก็มาพบกันใหม่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ขอทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะครับ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีมีชัยได้โชคได้ลาภ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย